สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม mo.co นะครับ ก็เป็นเกมมือถือเกมใหม่จากค่าย Supercell ครับ ซึ่งพอพูดถึงค่ายนี้เนี่ย มีเกมดังๆที่เราเคยเล่นกันมาเยอะเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเช่น Clash of Clans Clash Royale หรือว่า Hay Day งี้นะครับ โดยที่ตัวนี้มันก็จะไม่ได้เป็นแนวเดียวกับตัวที่เราเคยเล่นมาเลยนะครับของค่ายนี้ก็คือจะเป็นแหวกแนวไปเลย ก็คือมันจะเป็นแนวผสมผสมกันครับระหว่าง action กับ co-op เนี่ยครับเราเข้าไปในฉากเป็นแบบออนไลน์นะครับเจอคนอื่นได้ชวนเพื่อนได้ แล้วมันก็จะมีภารกิจต่างๆ ให้เราทำเงี้ยครับ หลักๆก็จะเป็นล่ามอนเนี่ยแหละครับ มีแบบว่าเป็นบอสตัวใหญ่ๆ ช่วยกันตีช่วยกันล่าอย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจากที่ส่วนตัวได้ลองเล่นมาก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับเพลินๆ ดีตรงที่พวกอาวุธต่างๆที่เราใช้ในการสู้มอนเนี่ยมันมีให้เราเปลี่ยนแบบว่าเยอะมากเลยครับ เวลาเราล่ามอนเนี่ยได้ลองอะไรแปลกใหม่เยอะเลย แล้วก็ที่เด็ดกว่านั้นที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับก็ตัวเกมนี้เนี่ยไม่มี Pay to Win ด้วยนะครับก็คือมีของขายแหละ แต่ว่ามันจะเป็นขายพวกแฟชั่นอะไรอย่างนี้หมดเลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสั้นๆ เดี๋ยวเราไปดูตัว gameplay กันดีกว่า ก็จะเป็นที่ที่เราแบบว่าซื้อของก็ได้จัดของก็ได้ปรับแต่งตัวละครอะไรงี้ได้นะครับ แต่ว่าพอเริ่มเล่นเนี่ยเข้าไปตรงกลางเลยครับประตูมิติมันก็จะมีโชว์โหมดต่างๆที่เราเล่นได้นะครับโลกนี่ก็คือจะเป็นแบบว่าโหมด basic สุดเลยที่แบบว่าเราเล่นแต่แรกเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิด advance ขึ้นมาหน่อยก็จะมีรอยแยกมิติ จะเป็นคล้ายๆกับว่าลงดันละ เราจะชวน matchmaking เจอคนอื่นก็ได้ หรือว่าจะชวนเพื่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีโดโจกับประจันหน้าด้วย อันนี้ก็จะปลดล็อกตอนเลเวลสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวเจไปอันนี้ละกันครับ อันที่3แล้วกันนะ มันมีตัวแถบเหลืองๆมา คือแบบว่าคล้ายๆกับมี quest เพิ่มเติม มี4 quest เลยนะครับ เข้าไปเลย อันนี้ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาก็ประมาณนี้เราจะเห็นคนอื่นใช่ไหม อันนี้เป็นผู้เล่นจริงๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น quest เดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะแบบว่าแค่มาฟาร์มฉากนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย อย่างอันเนี้ยของเจก็พยายามดูด้านขวาบนนะครับ เนี่ยมันให้ตีจอมพ่นนะสู้ไป เนี่ยเกมก็จะเป็นสู้มอนอย่างนี้ครับ อันนี้ใช้อาวุธเป็นไอตัวนี้นะ ตัวไม้เบสบอลอันนี้จะเป็นอัน basic สุดเลย ตีแบบว่าหลายๆทีติดๆกันแล้วมีนี่ด้วยนะคุณ มีแบบว่าคล้ายๆกับ combo ได้ด้วยนะครับ damage แรงขึ้นเนี่ยอย่างตะกี้ได้ quest ตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้น อันนี้เราก็ต้องตีใช่ไหม แล้วก็จริงๆ นอกจากอาวุธหลักนะครับ เราสังเกตจะมีปุ่มใช่ไหมครับ ก็จะมีแบบนี้เนี่ยยิง missile ไปได้ heal ได้นะครับ อันนี้เป็นในตัวถังที่แบบว่าทำให้ heal แรงขึ้นตีไวขึ้นอะไรเงี้ย มีกด dash หลบได้เวลาบอสมันจะ skill ใช่ไหมเนี่ยแล้วเราสังเกตว่าพอเราฆ่าบอสเสร็จใช่ไหมได้ค่าประสบการณ์ด้วยนะครับ ก็คือจริงๆต่อให้เราไม่มีภารกิจเนี่ย เราก็คือฟาร์ม map เดิมซ้ำๆเอาตัว quest เอาตัวอัพ EXP อะไรอย่างนี้ได้นะ ถ้าเกิดเป็นตัวบอสแล้วแบบว่ามีคนช่วยกันตีจะยิ่งปิดบอสได้ไวนะเราก็เสร็จ quest ได้ไว ถ้าเกิดสังเกตจากซ้ายบนเนี่ย quest มีตีมอนทั่วไปใช่ไหมจอมพ่นกับอัศวินอ่ะตัวละ3ตัวละ5แล้วก็ไอ้สีม่วงนี่คือเก่งสุดเลยอย่างนี้ผมลองตีตัวนี้ก่อนเนี่ยถ้าเกิดสมมติตีคนเดียวก็โหดอยู่นะ map มันค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับเนี่ยเรากดมาดูได้ใช่ไหมต้องดูจุดไอ้ที่เราจะไปทำ quest นี่นะเห็นไหมช่วยกันตีหลายคน อันนี้คือจริงๆตีกัน2คนนะไอ้คนข้างขวานี่เราเห็นหมาป่าปะมันมีคาถาเรียกหมาป่าด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูมันจะมีอาวุธแปลกๆเยอะครับเล่นสนุกดีนี่ได้แล้วเนี่ย quest จะใกล้จะเสร็จหมดแล้วครับดูจากด้านซ้ายจอได้ เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็จริงๆเราสามารถจริงๆไอ้ดันเนี่ยคือแบบว่าหมายถึงว่า map นี้เราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าอยู่ตลอดนะครับจริงๆเราสามารถกดกลับตรงนี้ได้มันจะมีกลับไปหน้าหลักใช่ไหมมันก็จะเป็นเนี่ยกลับไปหน้าหลักได้ quest ก็เสร็จไปประมาณนึงนะครับเท่าที่เราได้เนาะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูการอัพตัวละครการปรับแต่งตัวละครต่อนะครับก็ไปตรงนี้เลยครับตู้เสื้อผ้าด้านขวานะครับกดเข้าไปนี่ถ้าเกิดเราสังเกตจากด้านซ้ายนะครับมันจะมีให้ปรับเป็นแบบว่า preset ได้ด้วยนะเผื่อแบบว่าเรามีหลาย build ใช่ไหมครับแล้วเนี่ยอย่างสมมติเราดูอาวุธหลักนะครับมันก็จะมีเยอะมากเลยนะอันนี้ผมเพิ่งเล่นไปแบบได้ไม่เยอะเลยนะจริงๆมีเป็น10 อาวุธเลยนะครับมีแบบว่าเป็นไอตัวปืนคล้ายๆกับว่าเป็นมือถุงมือที่แบบว่ายิงปล่อยพลังออกไปได้อะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นไอตัวคาถาหมาป่าที่ตะกี้เราเห็นกันไปแล้วใช่ไหมที่คนเรียกหมาป่ามาช่วยสู้ได้สาย sup ก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นคาถาสาย support เนาะรักษาได้หรือว่านี้จะเป็นตัวแท้งก็ได้ครับเป็นโล่กับหอกอะไรเงี้ยอันนี้อาวุธหลักนะครับอาวุธหลักมีเยอะมากแล้วก็จะมีอาวุธรองใช่ไหมที่เป็นปุ่มกดตะเกียเนี่ยยิง missile ได้เป็นคิวได้เป็นยาเร่งเอาไว้ให้แบบว่าตีเร็วขึ้นได้เป็นระเบิดเนี่ยเป็นเสียงบูมออกมาให้มอนมาติด stun ได้นะครับมีนี่ด้วยคุณข้างบนนะครับมี passive อันนี้คือเราไม่ต้องกดแล้วแต่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆกันไปนะไอตัวเขี้ยวแวมไพร์เนี่ยก็คือคล้ายๆกับเราสามารถตีดูดเลือดได้ใช่ไหมเป็นแวมไพร์เลเซอร์ไร้เสถียรก็คือมันบอกว่าเวลาเราโจมตีอะไรของเราไปตามปกติเนี่ยมีโอกาสปล่อยเลเซอร์เพิ่มเติมออกไปนะครับตัวถุงเท้าอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับเป็นพิษรอบตัวแล้วถุงเท้าเหม็นใช่ไหม ทำความเสียหายรอบๆตัวอะไรอย่างนี้นะครับอันตะกี้คือเรื่องของตัวละครความเก่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเปลี่ยนอาวุธใช่ไหมแฟชั่นก็เหมือนกันว่ามีให้ปรับเยอะแล้วก็เป็น preset ได้เหมือนกันครับแล้วแต่เราชอบอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยปรับพวกเสื้อพวกอะไรตามที่เรามีได้นะ ซึ่งหลักๆพวกของต่างๆที่เรามาใช้ในการแบบว่าปรับแต่งตัวละครอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็น pay to win นะไม่ใช่แบบว่าต้องไปซื้ออาวุธอะไรงี้นะครับก็ไปฟาร์มด่านนู้นด่านนี้ก็อาจจะมี drop มาได้มีแบบว่าปลดล็อกจากเลเวลเขามีแจกมาให้อะไรเงี้ยครับซึ่งอย่างอันนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของ quest กับ achievement ก่อนละกัน มันจะมี quest ในเรื่องตามที่เราคุยกับ NPC แล้วมันให้ภารกิจเรามาใช่ไหมครับ ได้ตัวเนี่ย 5,000 ก็จะเป็น EXP ด้านบนนะครับ มีจาก NPC ด้วย แล้วก็จะมีพิเศษตามด่านที่ตะกี้ผมพาไปดูใช่ไหม เราตีบอสตะกี้ได้ตัวหนึ่งแบบว่าถ้าตีเปล่าๆไม่มี quest ได้หลักร้อยใช่ไหม ถ้าเกิดมี quest เนี่ยได้หลายพันนะครับ ก็จะยิ่งช่วยให้ตัวละครเราแบบเติบโตเร็วมีของนู่นนั่นนี่มาให้เล่นได้เร็วขึ้นนะครับหรือว่าอย่าง achievement อันนี้ก็มีเหมือนกันให้ทำทุกอย่างเลยนะ ตีมอนทำ quest นู่นนั่นนี่เปิดกล่องอะไรเงี้ยครับได้หมดเลยก็มีได้เป็น EXP เพิ่มเติมมาด้วย แล้วก็อย่างเดี๋ยวเจพาไปดูตัวร้านค้ากับ Battle Pass เพิ่มเติมนิดนึงละกัน เนี่ยจะเป็นตัว Battle Pass เราจะสังเกตว่ามันจะมีคำว่าฟรีกับคำว่าพรีเมียมใช่ไหมครับไอตัวฟรีเนี่ยก็คือจะเป็นที่เราทำภารกิจหรือทำอะไรในเกมก็แล้วแต่นะครับแล้วมันจะได้แบบว่าได้มาฟรีๆนะครับก็จะเป็นแบบว่าที่อัพตัวละครได้ด้วยใช่ไหมแต่ว่าทีนี้ก็อาจจะบอกเอ้ยอย่างนี้ก็คือมันก็เติมเงินแล้วเก่งหรือเปล่าเพราะได้เลเวลแต่ว่าจริงๆคือถ้าเกิดเราดูไอตัวที่มันเป็นพรีเมียมเนี่ยครับจะเป็นแฟชั่นหมดเลยนะแค่แบบว่าเลเวลในเกมเขา ก็ยังไม่ได้แบบว่าให้ซื้อเลยนะ อันแรกสุดจะเป็นชุดคล้ายๆกับแดงขาวนี่ใช่ไหมแล้วก็เป็นหมวกเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นหมวกอีกใช่ไหมครับ เนี่ยเป็นแฟชั่นหมดเลยจริงๆ เนี่ยแล้วก็สัตว์ขี่ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ หรือว่าอย่างตัวร้านค้านะครับ ก็จะเป็นเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยร้านค้าที่จริงมีน้อยมากเลยนะ ไม่วุ่นวายดี ก็คือจะมีแค่ให้เติมไอ้ตัวเหรียญที่เป็นสีทองเนี่ยครับ ก็คือเอามาสุ่มพวกเนี้ยครับ อันนี้เป็นแต้มในเกมนะ อันนี้จะเป็นแฟชั่นแบบว่า basic หน่อย หรือว่าถ้าเกิดสมมติตะกี้เราเห็นมันมีไอ้ตัวเหรียญที่เติมเงินใช่ไหม ก็จะเป็นสุ่มตู้ซ้ายสุดเนี่ยครับ ก็เป็นแฟชั่นล้วนเหมือนกันนะ ก็เท่ดีครับ แฟชั่นมีความหายากต่างกัน แต่ว่าไม่ได้แบบว่าสีม่วง stat น้อยกว่าสีทองอะไรงี้ไม่มีนะครับ แล้วก็มีพวกนี้ด้วยนะ ท่าทางเป็นอีโมจิเป็นอะไรงี้ก็ว่าไปนะครับนี่นะ ทีนี้นะครับก็พอเป็นเกมสไตล์นี้ใช่ไหมช่วยกันล่ามอนเล่นกับเพื่อนที่เรารู้จักเนี่ยเราสามารถดูจากเมนูด้านขวาได้เลยครับที่เป็นรูปหัวคน3คนเนี่ยครับก็คือนี้เราสามารถชวนเพื่อนได้สร้างล็อบบี้เล่น map อะไรของเราเองได้นะครับซึ่งโหมดที่จะเล่นเนี่ยจริงๆก็แล้วแต่นะก็คือเล่นกับเพื่อนโหมดไหนก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีอย่างเช่นไอตัวโหมดอันที่2เนี่ยครับที่เป็นลิฟต์เนี่ยอย่างตะกี้ตอนแรกเราเป็นโหมด world ใช่ไหมมันจะเป็นห้องกว้างๆเจอหลายๆคนอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าด่านเล็กๆของที่เราชวนเพื่อนมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะสมมติผมเข้าไปนี้แล้วกันลองเข้าดูกดต่อสู้นะครับอันนี้ถ้าเกิดสมมติใครอยากเล่นโหมดนี้แต่ว่าไม่ได้ชวนเพื่อนมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเกมมันก็ matchmaking ให้เราสังเกตจากซ้ายบนจอเนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่าเนี่ยกำลังรอ hunter อยู่ 1/4 นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะ โอเคครับก็เข้ามาแล้วครับก็เนี่ยมันจะเป็น map แบบว่าเป็นเหมือนเป็นด่านๆไปใช่ไหมไม่ได้เป็น world กว้างๆอะไรนี่ก็คือช่วยกันนะปล่อยพลังออกจากมือไปแล้วมีชาร์จพลังด้วยนะหลอดเต็มมันจะปล่อยเป็นลูกใหญ่ออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจให้ทำอะไรเคลียร์คู่หูกระโดดคูณ2คือเคลียร์บอสนั่นแหละอันนี้ก็ชิลภารกิจไม่มีอะไรวุ่นวายก็คือตีมอนให้หมด แล้วก็ใช้พวก item เสริมได้นี่ระเบิดนี่ อ๋อแล้วก็อันเนี้ยครับไอตัวที่มันเป็นแบบว่าพวก buff พวก heal อะไรเงี้ยถ้าเรามีคนอื่นอยู่ใกล้ๆนี่คือเขาได้ buff ด้วยนะก็คือเหมือนแบบเป็น heal หมู่เป็น buff หมู่อะไรเงี้ย ช่วยกันได้ครับถ้าด่านยากๆหน่อยก็อาจจะต้องวางแผนกันใช่ไหมแบบว่าเตรียม buff ไม่ให้มันซ้อนกันอะไรเงี้ย มีขึ้นคำว่า hunter ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะ คือมันตายได้นะเนี่ยแต่ตายแล้วมันจะมีคล้ายๆกับรอ cooldown เกิดนิดนึง อันนี้คือท่าไม่ดีละโหนี่ผมโหลดไม่ได้เลยวะ แต่เนี่ยรอ10วิเราจะเกิดกลับมานะครับเอาไป แต่ว่าคือถ้าเกิดสมมติ mission เรา fail เราก็จริงๆก็ยังไม่เป็นไรนะครับเราก็ได้ EXP ตามที่เราเคลียร์ไปแล้วด้วยนะอาจจะแค่ได้ไม่ครบอะไรเงี้ย โอ้ยทันแบบนี้คุณโอ้โหทันแบบเหลือประมาณไม่ถึง5วิอ่ะโอ้เฉียวเฉียด สุดท้ายนะครับมันมีโซนนี้ด้วยที่แบบว่าอยากจะพักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมยังไม่อยากตีมอนตอนนี้อยากเจอคนอื่นไป test damage ลองของเราได้พบปะพูดคุยกับคนอื่นได้นะครับก็จะเป็นนี่เลยครับโซนคนคูนะครับอยู่ฝั่งขวาเป็นประตูนะเปิดเข้าไปมันจะเข้ามาอีก map หนึ่งครับเนี่ยก็คือจะมีหุ่นฟางให้เราแบบว่า test damage ได้เจอคนอื่นได้มันยืนพูดคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครจะมาเล่นด้วยกันตัวลิงก์ต่างๆในการโหลดเนี่ยแปะไว้ให้ด้านล่างของตัวคลิปแล้วครับ